ทีมงานพงศกร ลบลบลบ นี่ครับอยู่กับเมกาครับเจ้าเมกาแคปเลครับ ครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม ช่อง YouTube เสี่ยบอยดั้มซิ่งดินดวนครับ วันนี้ก็อยู่กับทีมงานเสี่ยโดมครับ โหจโกพงศกรครับ นี่ครับ เมกาสุดโลครับ นี่ครับบังฝุ่นจัดเต็มครับ นี่ครับโอ้โหสุดจัดครับ บังฝุ่นจัดเต็ม เอ็ดลบแต่เอ็ด นี่ครับ แคปเลทครับสวยๆครับ ทีมงานพงศกร